ขยายเวลาถึง 20 ธันวาคมนี้นะคะ โดยรายละเอียดก็คือนายจ้างนะคะ รอบนี้เนี่ยจะได้รับเงินอุดหนุนนะคะ
ครับ
สำหรับท่านที่มีลูกจ้างอยู่ในสังกัดเนี่ยแต่ว่าเป็นลูกจ้างที่เป็นสัญชาติไทยนะคะคุณก็จะได้เงินอุดหนุนเนี่ยคนละ
อืม
3,000 บาทนะคะ สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 200 คนคือคิดง่ายๆนะคะก็คือว่าถ้าเกิดสมมติบริษัทนิวเนี่ย
อืม
เป็น SME เนาะมีลูกจ้างประมาณ
อืม
3 คน
อ่า
ก็จะได้เงินอุดหนุนก็คือ 9,000 บาท
ครับ
ระยะเวลาก็คือ 2 เดือนด้วยกันนะคะ ก็คือธันวา 64 แล้วก็มกราคม
อืม
65 นะคะ ตรงนี้รัฐก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของเงินอุดหนุนนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนเนี่ยนะคะนายจ้างก็ต้องมีการดำเนินการนำข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเงินสมทบต่างๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกจ้างเราเนี่ยเข้าระบบ e-service ของประกันสังคมเนี่ยให้เสร็จสิ้นนะคะ ภายในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะ จะได้เจ้าหน้าที่จะได้มีการดำเนินการ แล้วก็มีการจ่ายเงินอุดหนุนให้นะคะแล้วก็
ครับ
ส่วนช่องทางนะคะในการที่จะลงทะเบียนน่ะทางเว็บไซต์ก็ไปที่ www นะคะ .sme.doe.go.th นะคะยื่นแบบฟอร์มหลักฐานให้กับทางเว็บไซต์เลย หรือว่าจะเดินทางมายื่นที่สำนักงานจัดหางาน แล้วก็หน่วยบริการเคลื่อนที่ก็ได้นะคะ ได้ 2 ทางเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ เงินอุดหนุนที่ได้จากรัฐ ก้อนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดภาษีนะปลายปีไม่ต้องนำไปคิดภาษีเลยคือรัฐนี่คือให้เลยให้
อืม เป็นเงินช่วยเหลือ
ใช่เป็นการพยุงนะคะในเรื่องของรายจ่ายต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของค่าใช้จ่ายของลูกจ้างเนี่ยนะคะ รับไปเลยค่ะหัวละ 3,000 บาท 2 เดือนนะคะ แต่ว่าลูกจ้างเนี่ยต้องไม่เกิน 200 คนนะ
ครับ
10 คน 20 คนนี่ก็คือรับไปเลยตามจำนวนเอา
อืม
3,000 เนี่ยคูณนะคะ2 เดือนด้วยกัน
ครับก็ขยายเวลาลงทะเบียนได้ถึง 20 ธันวาคมนี้นะครับก็เชิญพี่น้องนายจ้าง
ใช่ค่ะ
SME ทั่วประเทศนะครับอย่างสมมตินิวเนี่ยถ้ามีลูกจ้าง 3 คนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้ 9,000 บาท
9,000 บาท
9,000 บาท 2 เดือนก็คือคูณ 2 ก็คือได้
ถูกต้อง
18,000 และก็ไม่คิดภาษีด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับก็ฝากไว้นะครับ